สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เย็นๆก็ ได้อ้อยมาให้สองสาวนะครับ <laughs> เจ้า เจ้า เอาน้ำมาฉีดให้เนี่ย น้ำมาฉีดให้เล่นนะ เบิ่งนาตยาครับเบิ่งนาตยาครับ ไม่ฉีดฉีดกองดินแม่แม่ควร ฉีดกองดินมันเพิ่นนอนมาหันแม่เออให้เพิ่นเกียกนะ ให้เพิ่นเกียกข้างเทิงใหญ่เพิ่นได้เฮ็ดอันนั้นข้างล่างนะ นี่ครับมีพนักงานอาบน้ำให้ครับวันนี้ครับ
อาบจังไหนมันสิร้อน
ส่วนส่วนคุณนายนี้โอ้โห กินอย่างเดียวครับ วันนี้หน้าที่นาตยาคือเล่นครับ แต่พี่วาสนากินครับบ่หลั่นกระซ้าให้เพื่อนเล่นเลยครับในคน นั่นละ ปึ๊บ มือ พุ่นน่ะสะดินให้ครับ นั่นแน่ อาบให้แม่ควรน้ำเด้อนั่นแน่ น้ำแบบไหล จุใจมากครับ โอ้โหเป็นยังไงพี่วาด พี่วาดอาบเสร็จแล้วครับ อ่า นี่ครับความสุขที่แท้จริงของช้างนะครับ แม่แม่ครับ โอ้แม่ควรแปลกับคุณป้าแน่นอน แม่ควร
เอายางมา
ไปยกซอยคุณป้าเนี่ย
โอ้ ยยังยังยัง
<laughs>
ยังยังมาละก็
ว่าไปหยังครับว่าไปหยังให้เพื่อนเรียนเลย <coughs> โอ้
เอาหอมป้าเลยเบิ้งเบิ้งตะกาเบิ้งเบิ้งตะกายังหวานเบิ้ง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  โอ้ยเบิ้งกว่าควันเบิ้ง
นาตยาโบสนครับนาตยาโบสนครับ <laughs> ระวังแฉะด้วยครับระวังมือนระวังมือน พี่วาดถอย ถอยเร็ว ไปพ่นไปพ่นไปกินใบอ้อยไปไป กับมะเร็งขี้ต้มไปกินใบอ้อย ไป อย่าเหยียบสายยางเนอะ <coughs>
โอ้พ่อใหญ่นั่นเอาใบอ้อยมาให้
ครับ กันเอายอดอ้อยมาฝาก <coughs> พอดี เพิ่นปั้นน้ำอ้อยขายครับ <laughs> เอาเรียนเรียนกับนาตยาเลยโอ้ โอ้ยพอละแม่แม่ไม่ต้องขีดให้เรียนทำนั้นพอแล้ว พอแล้วแม่อย่าขีดให้พอแล้วซ้ำนั้นพอแล้ว ให้เพิ่นเล่นซ้ำนั้นพอแล้ว
เจ้าพอแล้วบอกมันพอละ
บ่ให้เพิ่นเล่นรอดเดี๋ยวเพิ่นก็เศร้าให้เพิ่นเล่นก่อน แต่ว่าเศร้าฉีดน้ำให้กับพ่อปุ่นน่ะอืม
โอ้ยตาย ทานั่นแป้งมือเอื้อนยังเอาเด้อ
นาตยา นาตยา แม่ชุบชุบแป้งทอดเลยนะนี่ <coughs> มาลูกมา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 นาตยามาเร็วมาเร็ว โอ้ยอย่าเล่นแห้งหลายลูกนาตยาเอ้ย นาตยา พอแล้วแม่ควรพอแล้วครับ ปูนคนงามครับคนงามเขาไม่เล่นขี้โคลนนะฮะ นาตยาไปแล้วแม่ไปแล้ว <laughs> โอ้นั่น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 บ่กินเนี่ยอย่าไปพยายามของเขาเด้นั่นนั่นเอาคือเฮ็ดตังสารเอานาตยา เอา บ่กินยังไงเฮ็ดไปทั่วเถอะลูก <coughs> บ่เอาเด้บ่เอาเด้
ดื้อเราได้ไปเกาไว้แล้วป่ะนี่
ถอยเร็ว ถอยลูกถอยไปไป ไปเร็ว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 
เอ๊ะเอาพี่บาทคือไม่บินขอความ
<laughs>
เล่นไปน้ำหน่อย
เอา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 จะไปทางไหนครับจะไปทางไหนเอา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 ปลาจับปูใส่กระดุงอีกแล้วครับเอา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  เอาถอยถอยถอย ถอย <coughs> ถอย ถอยแล้ว ถอยลูกถอยถอยถอยเพิ่นมวนครับแม่แม่ครับเพิ่นมวนครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาผู้ให้ผู้ใดจิกล้าเอา
ไป ไป
ไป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 บอลนอนไปบอลนอนไป
เออ เออไปไปเก็บ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
ไปเลยไปเลย ไปบอลนอนเลย
ไป ไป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 เฮ้ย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 ไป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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว
เอาทั้งนี้กับมะหยาดอ้อยแล้ววันนี้เอา
ไป
ปล่อยเลยไปลิน
มาเร็ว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 มาเร็ว มาลงมามา
ค่าบะอยู่สวนต้นนี้ก็มีเดียวล่ะ ขัวพริกแห้งไป
นี่นะคะก็คือความสุขของสองสาวนะคะ <laughs> ที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะแม่แม่ค่ะที่พ่อควานแม่ควานได้มอบให้นะคะ
หานั่งเด็ด สวนตัว
ขอบคุณแม่แม่ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณแม่แม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะโอ้ย
แม่มึง
หมดเลย
ที่ดินใส่บาทเนี่ย
<laughs> หดน้ำวะ <laughs> โอ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> มีความสุขค่ะค่ะแม่แม่ค่ะมีความสุขค่ะค่ะ <laughs> ส่วนพี่วาดนี้ชิวๆนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ ก็มีคุณน้านะคะ ที่ว่า คั้นน้ำอ้อยค่ะจำหน่ายนะคะคั้นน้ำอ้อยจำหน่าย
ชุบแป้งทอดเลยบ่
<laughs>
โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้เล่นอย่างนี้นานแล้วฮะ
เป็นจังไหนล่ะ คือผู้งามแต่ลูก ฮะ โอ้ <laughs> บ่ห่วงกินเลยจ้าบ่ห่วงกินเล่นกี่ตมค่ะ มวน
จะน้อยเป๊ะใส่หนากล้องหรือ
เป๊ะที่นี่เต็มหน้าหนูเลยนี่เห็นบ่ ผู้งามคักค่ะ โอ้ล่ะเอ้ยมีความสุขคัก
อันมื้อเช้านี่จักรยานมาหลายๆว่าในลงเตะไล่สด
บัวครับ
ลูกก็มีส่งลูกให้ดอกลงเด้อ
ปังหวันแท็กแล้ว จ้า
แต่ข่อยก็ยังย่านเนาะตะกี้มันเฮ็ดข่อยเทื่อนึงบ่ เรากล้วยไปยื่นให้มันเพราะมันจับกล้วยแล้วมันฟาดหัวข่อยโป๊ะแหม่ ข่อยเลยบ่กล้าเข้าใกล้มันแต่พุ่นแล้ว เออ เออ หัวคือจังเจ้ายื่นให้จังเจ้าพอยื่นปั๊บมันฟาดปั๊บ เออเออ ฟาดปั๊บเลย
ดูนะคะพี่วาดกินชิวๆค่ะแม่แม่ค่ะนาตยาห่วงเล่นนะคะ เล่นอย่างเดียวไม่กินเลยนะคะ มีความสุขค่ะค่ะ ก็ได้มาถ่ายทอดให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะเป็นวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะหลังจากที่กลับมาอยู่บ้านนะคะ เป็นความสุขนะคะสุขทั้งน้องช้างสุขทั้งพ่อควานแม่ควานนะคะแม่แม่ขาเอาละพ่อ ขุดหลุมแล้วพ่อ ขุดหลุมแล้วขุดหลุมแล้ว
เป็นรู้แล้วเดี๋ยวจะน้อยนอนลงเป๊ะแล้วน่ะ
ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณแม่ๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะที่เข้ามากดไลค์ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาในอ่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ หนึ่งไลค์นะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปไปทาแป้งให้ป้าวันนี้สิไปทาแป้งให้ป้าแล้ว <laughs> ไปทาแป้งให้ป้าแล้วป้าป้าไปเล่นป้าป้าป้าไปเล่นป้ามานะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ
ก็ล้างน้ำมันอีก